ปรัชญานิรภัยการบิน PHIOSOPHIES อุบัติเหตุไม่ใช่อาชญากรรม องค์ประกอบที่2ของ Big Five ในปรัชญาสำหรับการบินยุคใหม่ ถ้าไม่ได้ศึกษากันอย่างลึกซึ้งและจริงจังแล้วก็ย่อมจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งได้ยากเนื่องจากความเข้าใจผิดๆหรือความไม่รู้ซึ้งถึงปรัชญานิรภัยการบินนี่เอง กิจกรรมนิรภัยการบินจึงถูกใส่ร้ายอยู่เนืองๆ ความไม่เข้าใจในนโยบาย การปฏิบัติงาน ไม่เข้าใจความหมายของโครงการนิรภัยการบิน ผลงานตามโครงการที่ได้รับจึงผิดพลาดจากเป้าหมาย เพราะเกิด T-Conceit Philosophy ปรัชญาไม่เหมาะสม ไม่สมประกอบนี้เกิดขึ้นต่อโครงการมากขึ้นทุกที จนในที่สุดนอกจากไม่ตรงเป้าหมายแล้ว ยังกลับกลายไปในทางตรงข้ามคือ Negative Philosophy หรือจะกล่าวให้เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลสืบเนื่องจากการมองนิรภัยการบินไปในทางอกุศล มีการใส่ร้ายทำให้ปรัชญานั้นเกิดมลทิน จนกระทั่งในที่สุด ก็มองเห็นอากาศยานอุบัติเหตุ เป็นอาชญากรรม และผลของผู้ประกอบอาชญากรรม คือบุคคลที่เป็นอาชญากรรม เป็นและอันอาชญากรย่อมได้รับการลงทัณฑ์นะครับ ตามที่ได้กล่าวมานี้เพื่อจะชี้ให้เห็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของผู้บังคับบัญชาคือการลงทัณฑ์นั้นกลายเป็นเครื่องทำร้ายโครงการนิรภัยการบินซึ่งผู้บังคับบัญชาจัดตั้งขึ้นและความรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว นอกจากการลงทัณฑ์แล้วยังมี3 Conceit Philosophy อีกประเภทหนึ่ง ที่เป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในกิจการนิรภัยการบิน โดยอาศัยอิทธิพลและภารกิจนิรภัยการบินบังหน้า ฉะนั้นความสำเร็จของโครงการนิรภัยการบิน จึงตั้งอยู่กับความเข้าใจของปรัชญานิรภัยการบิน นี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของปรัชญาที่ไม่ง่ายต่อการที่จะเข้าใจได้ลึกซึ้ง แต่ก็ย่อมจะไม่ยากนักสำหรับผู้กำกับดูแลทั้งหลาย ที่จะให้ความสนใจและศึกษาให้เข้าใจ จงจำไว้ว่า An accident isn't a crime. Punishment must be relieved.
ปรัชญานิรภัยการบิน ปรัชญานิรภัยการบิน จะต้องจัดตั้งขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ใช้ ตลอดไปไม่มีการเปลี่ยนแปลง